อสผมก็นั่งดูใครว่าแม่งอาสาท่านครับท่านครับเหม็นแม่งล้ำเขตแดนมาแล้วครับสั่งลุยได้ยังครับนี่มาแล้วแมวทหารโอ้อส จริง ก็ถูกไง แม่งข้าศึกมาแม่งไป happy birthday เว้ยคือมึงไม่เห็นเลยแปลว่านี่งานหนึ่งไงคือไอเดนนรกขุม14มันก็รู้ว่ามันเป็นสงครามปาหี คือไทยอะรบจริงทหารไทยอะแต่ไอ้ฮุนเซนอีวุ้นเส้นกับขนุนเม็ดน่ะแม่งมันเป็น อีละแวกการละคร แต่ตายจริงเจ็บจริงไง ถูกปะ มันถึงได้รู้ว่าโอ๊ยไปงานวันเกิดทะลุ ไอ้เต้น เมื่อวานนี้ใครถามไงแล้วผมดูนะดูทรงไอ้เต้นสิไอ้เต้นมันก็อยู่เป็น คือดูรู้เลย มันก็คงประมาณว่า ก็ทำพอให้นายไม่ด่ากูไม่อยากเจ็บตัวอีกแล้วตอนนี้ก็มีเงินมีทองสบายแล้วจะมานั่งเย้ยวเย้ยวเย้ยวทำอะไรล่ะถูกปะ ถูกไหม แล้วปกติมันต้องออกมาปากแจ๋วอะไรบ้างมันเงียบเป็นป่ะอีเต้นอ่ะ อีเต้นอ่ะมันก็รู้อยู่ยังไงไม่ให้เจ็บ มาเต้นมากมันก็คดีเยอะถูกไหม เอาพองามพองามคือพอนายไม่เกลียดมันไม่เห่าเลยนะ เห็นปะ มันไม่ออกมาแบกด้วยนะ ปกติต้องออกมาแบกตอนนี้อีแบกคืออีนมดำอีแคมดำแบกอยู่ตอนนี้ ใช่ผู้นำมันรู้กันไง งั้นพอรู้กันปั๊บมันไม่ต้องมาลบหรอกมึงจะเอาปั๊บรัฐบาลไทยใจเขมรมันก็ไปเซ็นจบมันก็ไปแอบเซ็นกัน นี่จึงเป็นที่มาว่าโอ อส รู้อย่างตกลงอสไม่ใช่อาสาแล้วโอส.